มื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปชมแนวทางของน้องมิวกี้นะคะ สุดยอดมากพี่น้องเอ้ยจับปิงปองจับให้ทีละโตทีละโต ป้านเพิ่นเป็นคนโตคนใหญ่นะคะเป็นเด็กน้อยอายุขวบกว่านะคะรู้เรื่องไปหมดนะคะเพิ่นเคยจับสลากกินแบ่งเข้าเลข3ตัวท้ายนะคะ สำหรับงวดนี้จับปิงปองให้แล้วนะคะทั้งบนทั้งล่างจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปชมแนวทางของน้องมิวกี้นะคะ สุดยอดมากพี่น้องเอ้ยจับปิงปองจับให้ทีละโตทีละโต ป้านเพิ่นเป็นคนโตคนใหญ่นะคะเป็นเด็กน้อยอายุขวบกว่านะคะรู้เรื่องไปหมดนะคะเพิ่นเคยจับสลากกินแบ่ง เข้าเลข3ตัวท้ายนะคะ สำหรับงวดนี้จับปิงปองให้แล้วนะคะทั้งบนทั้งล่างจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เดี๋ยว
น้องมิว
เดี๋ยว
อันลอตเตอรี่บ่มาเดี๋ยวว่าไง
บ่มาแต่ว่าสั่งเอาน้ำนั่นดอกน้ำมัน
สลากกินแบ่งบ่ทันมาเลยสิให้น้องมิวจับ เดี๋ยวเฝ้าเด้อ ก็
เออ
มาให้อีหลาจับมันละ
อืม
ขวบเท่าใดหึ อายุท่านที่พ่อขวบ
โอ้ย
5 เดือนไป
อยู่พ่อแล้วบ่ ประมาณขวบ4 เดือน5 เดือนนี่แหละ
เพิ่นเคยจับลอตเตอรี่ถือ3ตัวท้าย2ใบ
อืม
ช่วงนี้ลอตเตอรี่บ่มาเลยสิให้เพิ่นจับปิงปองให้น้องมิว
ให้โชคได้แหละเด้อ
ให้ส่ง FC ได้โอ้ย <laughs> จับปิงปองให้ FC แน่เด้อ มิวอ่ะ เด้อ
เดี๋ยวจังจับจังจับ จับมันเป็นแม่นเด้อ
เอา 3ตัวกับ2ตัวเด้อลูกเด้อ
เออเออ
มิวเอาจับจับจับทีละลูกเอาลูก
เออ เอาเริ่มเลย เอาเริ่มเลยจกจกนี่เอา
เอาจับลง
จกลงนี่
เอาจับลง
เดี๋ยวเนาะ
ให้ลาจับจับเอาเพิ่นนั่งลงไหมแม่
เอานั่งลงนั่งลง อ่ะจกเอา
จับ
จกจกเอาไป
แข้งให้แข้งให้เพิ่นนะมือเพิ่นบ่ถึงอ่ะ
เออเออเห็นมาเดียว
อันเดียวลูกเดียวอ้าวจับดูหน่อย
มาได้แล้วโอ้ย เออ
8ได้พี่น้องลูกที่1คือเลข8นะคะ8 โอเค
เออสี่ไป
8เอาลงคือเก่า
เออ ครับคนในบ้าน
8แล้ว
เอาอีกเรื่องนึงได้บ้านเนี่ยเอามือนี่จับบัน เออจก จกไว้เอามือนี่จับ
พ่อใหญ่แข้งให้ให้ร้านนะ
อ่ะจกเอามือเก่า
เอามือเก่าเพิ่นถนัดข้างซ้ายอ้า
คนจะมาครั้งนั้น ได้แล้ว
ว
จับไปเลย
หยิบให้เลยวะ เลข2เด้อพี่น้องเด้อเลขที่
เดี๋ยว
ลูกที่2คือเลข2นะคะ
เออเลขสองเออ
2นะคะโอเค
อ่ะเข้าไปอีกแค่นึง
เพิ่นโจกแล้วเพิ่นเอาให้เอาเด้อเอาคนแล้วเอาโจกโจกโจก
เอออ่ะ จกเองจกเลย
อ้า
เอาเลย
วก็เจ๋งแต่ยื่นให้เอามาเอาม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 า ปา
ตัวไหน
ด เลข 7ตัวที่3คือเลข7นะคะป้าเด็กหน่อยยังคือคักแต่ว่า
เกียรติ เออ
เก่งให้เนาะ
แม่นเนาะ
เอาเลข7
ได้เนาะ เขาเนาะนี่
เอาอีก2ตัว
เอาเป็น
เพื่อเอาซ้ำนี่
8 2 7
เอาซ้ำนี่
เอาเลขสองตัวนี่ยัง
เอาบ่เพื่อเสียเอาซ้ำนี่ตัดหน้าตัดหลังเพื่อเสียเอา2ตัวนำ
เอาสองตัวนั้นมา
โอเค
เอาจับสองตัวคนไหนกันให้เข้ากันกัน
เอา2ตัวด้วย
เข้ากัน เอาเลขสองตัวได้วันนี้อ่ะเอาอีกเอาอีก
เอาแข้งค่ะเอาจับลูกจับ
เอา
พี่เก่งแต่ว่าน้องมิวไหม
ทั้งจับทั้งหัวนี่เอาเอาไหมเอาไหม
จับขึ้นมาจับขึ้นมา
จับดีๆ
คุณเคยจับลอตเตอรี่ถึง3ตัวคนได้ไหมเอาไป
เอาอะไรนะ
ก็เจ๋งแต่ว่า เลข1นะคะ2 ตัวล่างคือเลข1 นะคะ
เลขหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาค่ะ
เดี๋ยว
เอาเลข 1 เขียนไว้
เลขหนึ่ง เดี๋ยวคนนี้กันคนนี้กัน
เลข1
เลขข้างล่างเด้อเอาแม่นเด้อ
เอาแม่นๆเด้อลูกเด้
เพื่อจะได้
อ
รางวัลนะเอาอีก
ลูกสุดท้ายนะ
ได้แล้วคือได้ง่ายแต่
เฮ้ย เก่งค่ะแต่ว่า เลข7อีกแล้ว
เจ็ดอีกที
7 7นะคะข้างล่างเป็น17 17ข้างบนเป็น
27
8 2 7
เลขเจ็ดมาแท้ตัวนี้
7 บน 7ล่าง ให้ FC โชคดีน้ำเด้อ
จ้าไหม สี่เลย
เก่งค่ะเก่งเนี่ย เดี๋ยวย่าจะเขียน FC 827นี่ถ้าตัดนี่สิตัดได้82 87แล้วก็27นะคะเลข3ตัวบน ถ้าตัดเป็นคู่มากจะเป็นแบบนี้ FC พิจารณาได้ค่ะน้องมิวกี้เคยจับสลากกินแบ่งได้3ตัวท้ายถึง2ใบนะคะ
โชคได้บัดนี้ได้
โชคโชค
โชคได้
สรุปนะคะแนวทางของน้องมิวกี้งวดวันที่16ธันวาคม2567นะคะเพิ่นจับปิงปองนะคะ8 2 เกตนะคะเลข3ตัวบน8 2เกตนะคะ2ตัวล่าง17นะคะเขาตัดให้82 87 2เกตนะคะ
โชคได้โชคโชคได้นั่นแหละ
ให้ FC โชคดีน้ำเด้อ
จ้าแม่ละจ้าแม่
เล็กหน่อยขวบกลัวพี่น้องเอ้ยกำลังหัดเว้า
โชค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 
จะได้มีเงินซื้อนมซื้อแพมเพิร์สเด้อลูกเด้อ
โชควะโชคเลย
โชคนั่นแหละเนาะจึงจะได้
เป็นจับปิงปอง
โชคเอาโชค
เงินซื้อนมเนาะ
จับปิงปอง
อืม
โชคเลย
บ่ค่อยได้จับเนาะพ่อใหญ่ส่วนมากเพิ่นจะ
อืม
จับไอ้ สลากเนาะจับสลาก
เก็บสลาก
จับสลาก
สลากท่านมาถ้าถามมัน
ถามแล้วมันบ่
ถามแล้วยายติ๋มว่าเขามามื้อนี้ละเอิ้นว่า
อ๋อยายติ๋มบ้านนาลาดน่ะ
เออ
ไปธ.ก.ส.ก็บ่เห็นแม่ผ้าก็บ่เห็น แต่แม่ผ้ามันถ้าไปขายไอ้ นะขายพัทยาพุ่นน่ะ
ได้อัน
แม่ผ้า
ผ้า
โอ้ยเพิ่นอยากกินนมบ่ยาย
จะได้ยัง
อารวมบ่มีมันบ่เลขเพิ่นถือบ่เพิ่นบ่ได้โทรหาเพิ่น
บ่ได้ถามว่า บ่ได้โทรถาม แต่เขาคันนั่นก็โทรมาบอกอยู่ดิ
ถ้าเพิ่นได้เพิ่นจะโทรมาแม่นบ่
เออ เอาลงในย่ายเอาลงเนี่ยมันก็ไปแล้วไปกินนมในบุญ
จับยื่นให้ทีละลูกทีละลูกเนาะ เด็กน้อยยังคือรู้เรื่องแล้วนะ
รู้จักความแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ จับได้ก็ได้ให้เลยเนาะ
แม่นเด้ให้ทีละลูกเพราะปานในเขาเจ้าออกรางวัลเนาะ
เออ
เฮ็ดคือคนสิออกรางวัลเลย
รู้จักความไปนำเนาะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้พัฒนาการไวเด้อพี่น้อง อ้าวสรุปนะคะในคลิปนี้นะคะ
สรุปอีกนะ
ในคลิปนี้แนวทางของน้องมิวกี้จับปิงปองนะคะเพิ่นจับให้3ตัวบนแล้วก็2ตัวนะคะ เป็น827นะคะ ตัดให้82 87 27นะคะข้าง2ตัวล่างคือ17นะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดนะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ บางครั้งก็เป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะ บางครั้งก็เป็นประเทศลาวก็ได้นะคะ แนวทางของน้องมิวกี้นะคะ สลากกินแบ่งเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยได้จับนะคะ คนขายบ่ค่อยมานะคะ เพิ่นจับให้ ทีละลูกทีละลูกนะคะ อยู่ในไหนี่มี20ลูกบ่คะเนี่ย
มี20ลูก
ในไหนี่จะมี20ลูกนะคะเพิ่นจับเลข8มาก่อนแล้วก็เลข
ชุดละสอง
2เลข 7นะคะ
เลข
8 2 7เฮาก็ตัดให้82 87 27นะคะสำหรับเลข2ตัวล่างเพิ่นก็จับให้17นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เพราะปานเพิ่นเคยเห็นเขาเจ้าจับเนาะจับทีละลูกแล้วก็
เออ จับแล้วเด้ให้
จับแล้วยื่นให้จับแล้วยื่นให้
มันเคย
เด็กน้อยผู้ลางคนจับแล้วเอาไปอมเนาะ
นั่นแล้ว อืม
ตะกี้เพิ่นก็อมอยู่เดี๋ยวนี้บ่อมเนาะจับแล้วยื่นให้ยื่นให้
แม่นแล้วเนาะ
พ่อปาน
ตะกี้ว่าแขนสิบ่ถึงมันไงแขนถึงอยู่เนาะ
เขาแข้งเนี่ยแข้งให้
อืม ยังไง
โตแล้วรู้เรื่องเนาะ
เอา อันนี้เฮ็ดมาก่อนเลย
อันบ่อันมตมาเรื่องเรียนน่ะอ้าวให้ FC ส่งมากันแนวทางของน้องมิวกี้นะคะ
โชคดีเด้อเป็นโชคเป็นลาภ